โอเคทุกคนวันนี้พี่ไม่มีอะไรมากมาโคตรไวนะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้ พี่จะมาบอกนะครับว่าเกมมันอัปเดตนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายเลยวันนี้คือวันอาทิตย์คือพรุ่งนี้จะเป็นวันจันทร์ใช่ปะแต่พี่จะลงคลิปตอนนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวไม่ได้ตัดเลยนะเดี๋ยวจะรีบด่วนๆเลยนะเพราะว่าเกมมันอัปเดตแล้วทุกคนก็คือเนี่ยเกมมันมีอัปเดตมาใหม่นะครับ นี่อันนี้ 5,000 TrueMoney บวก 3,000 TrueMoney ก็คือมันแจกคือเกมเนี้ยเขาแจกจริงนะคุณดู นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอดูคลิปต่อไปพี่นะเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะว่ากิจกรรมอะไรที่มันมานะครับ คือแบบกิจกรรมมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมบอกไม่หมดนะครับ แล้วแบบทุกกิจกรรมเนี่ยคือแจกทุกกิจกรรมเลยนะทุกคน
ครับพี่บอล stream อยู่เหรอ
สำหรับ เฮ้ยพี่ทำคลิปอยู่น้องเบาหน่อย
สวัสดีครับ
ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะที่แบบว่าอยากมีตังค์นะครับไปเติมเกมหรือว่าเอาตังค์เก็บไว้เนี่ยก็สามารถมาเล่นเกมได้นะทุกคนพี่ไม่ได้บอกว่าให้มาเล่นทุกคนนะครับแต่ว่า แนะนำเฉยๆนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่โหลดใหม่เนี่ย สามารถกดผูกตรงนี้นะครับแล้วใส่เลขพี่ได้นะทุกคน ทุกคนก็จะได้100คอยไปแบบฟรีๆเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อใหม่นะ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะแล้วอย่าลืมนะครับทุกคน วันจันทร์นะอย่าลืมนะครับกิจกรรมมาใหม่เต็มแน่นอนนะทุกคน อย่าลืมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ